เปิดไพ่จักระ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ปี 2569 พยากรณ์พลังงานในตัวคุณทั้งหมด 7 ตำแหน่ง เมื่อจักระไม่ได้มาในตำแหน่งเดิม นี่คือสารจากจิตวิญญาณของคุณ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ Ami จะพาทุกคนมาฟังเสียงของจักระ ไม่ใช่เพื่อทำนายอนาคต แต่เพื่อฟังว่าพลังงานภายในของเรากำลังพูดอะไรอยู่ ก่อนที่จะรับฟังการพยากรณ์ไพ่จักระทั้ง 7 ใบ ขอให้เพื่อนๆทำจิตใจให้ผ่อนคลายเบาสบายๆ หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ และปล่อยลมหายใจออกยาวๆ ช้าๆ และให้ตั้งจิตไว้ที่กลางทรวงอก กำหนดสติและรู้สึกไว้ที่บริเวณนี้ ตาภายในให้มองอยู่ที่ทรวงอกเบาๆ ดูกิริยาอาการเต้นของหัวใจ และรู้สึกทั่วร่างกาย จิตมองไปที่ความว่าง เปิดใจรับฟังด้วยสติ ตั้งมั่นอยู่ภายใน ฟังด้วยใจเป็นกลาง ไม่เข้าไปตัดสินหรือให้ความเห็นใดๆ กับเสียงที่ได้ยินนั้น การเรียงไพ่ชุดนี้เป็นการเรียงจักระตั้งแต่ The Root ถึง The Crown โดยการจับไพ่เป็นการสุ่มจับขึ้นมา และเรียงตามตำแหน่งจักระทั้ง 7 สิ่งที่น่าสนใจคือไพ่ที่ออกไม่ได้ตรงกับตำแหน่งจักระเดิม และนั่นแปลว่า จิตวิญญาณกำลังขอให้เราฟังในจุดที่เราเคยเงียบ ขอให้ทุกคนฟังด้วยหัวใจนะคะ ถ้าไพ่ตรงกับคุณ แปลว่าพลังงานกำลังสื่อสารกับคุณพอดี การพยากรณ์พลังงานจักระสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ปี 2569 อ่านแบบจักระแท้ บวกจิตวิญญาณ บวกชีวิตจริง งาน เงิน ความรัก สุขภาพ เรียงพลังจากฐานชีวิตไปถึงภารกิจวิญญาณ ธีมใหญ่ของคนเกิดวันพุธกลางวัน ปี 2569 ผู้เชื่อมปัญญา หัวใจ การสื่อสาร จากผู้รู้เป็นผู้ถ่ายทอด เป็นผู้สร้างสมดุลโลก ตำแหน่งที่ 1 จักระมูลฐาน The Root ฐานชีวิต ไพ่ที่ได้คือ ไพ่จักระที่ 7 The Crown พลังงานจักระ ฐานชีวิตของคุณปีนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนโลกวัตถุเพียงอย่างเดียว แต่ตั้งอยู่บนความเชื่อ ความศรัทธา และการเชื่อมต่อพลังสูง คุณยืนอยู่บนโลก แต่ฐานพลังของคุณเชื่อมจักรวาล พยากรณ์ชีวิต ชีวิตมีการเปลี่ยนฐานความคิด ความเชื่อ และวิถีชีวิต งาน งานที่ไม่มีความหมายทางจิตวิญญาณจะทำให้เหนื่อยง่าย เงิน เงินมาเมื่อคุณทำสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าภายใน สุขภาพ อ่อนล้าทางพลัง ถ้าไม่ลงดินให้พอ คำแนะนำ ต้องทำสมาธิ บวกทำชีวิตจริงให้มั่นคง ควบคู่กัน ตำแหน่งที่ 2 จักระสวาทิฏฐาน The Sacral อารมณ์ พลังชีวิต ไพ่ที่ได้คือ ไพ่จักระที่ 6 The Vision พลังงานจักระ อารมณ์ของคุณถูกขับเคลื่อนด้วยภาพอนาคตและสัญชาตญาณ คุณรู้สึกก่อนรู้เหตุผล พยากรณ์ งานเหมาะกับงานใช้ไอเดีย การวางแผนเชิงภาพรวม ความรัก มองเห็นความจริงของอีกฝ่ายชัดเจน อาจตาสว่าง อารมณ์ ระวังคิดล่วงหน้ามากเกินไปจนเครียด สุขภาพ ปวดหัว นอนหลับไม่ลึก จากการใช้พลังจิตสูง ตำแหน่งที่ 3 จักระมณีปุระ Solar Plexus พลังใจ ตัวตน ไพ่ที่ได้คือ ไพ่จักระที่ 1 The Root พลังงานจักระ พลังใจของคุณต้องการความมั่นคง ความชัด และระบบ เมื่อใจมั่นคง พลังปัญญาจะทำงานเต็มที่ พยากรณ์ งาน เด่นเมื่อมีโครงสร้าง แผน และกรอบชัด เงินดีขึ้นจากการจัดการอย่างมีวินัย ความรักต้องการความชัด ไม่คลุมเครือ สุขภาพ กระเพาะ ลำไส้ ปวดหลังล่าง จากความกังวลเรื่องความมั่นคง ตำแหน่งที่ 4 จักระอนาหตะ The Heart หัวใจ ไพ่ที่ได้คือ ไพ่จักระที่ 4 The Heart Mirror พลังงานจักระ หัวใจของคุณทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนความจริง คุณจะเห็นบทเรียนชีวิตผ่านคนใกล้ตัว พยากรณ์ ความสัมพันธ์สะท้อนแผลใจเพื่อการเยียวยา งานทำงานกับผู้คนจะเติบโตมาก บทเรียนให้อภัยคือการปลดปล่อยพลัง สุขภาพ หัวใจ ความดัน ความเครียดสะสม จากอารมณ์ที่ยังไม่คลี่คลาย ตำแหน่งที่ 5 จักระวิสุทธิ The Throat การสื่อสาร ไพ่ที่ได้คือ ไพ่จักระที่ 5 The Voice พลังงานจักระ เสียงของคุณคือพลัง ปีนี้คุณเกิดมาเพื่อพูด ถ่ายทอด สอน และเชื่อมผู้คน พยากรณ์ งาน เด่นมากด้านพูด เขียน สอน คอนเทนต์ เงิน รายได้จากการใช้เสียง ความรู้ ประสบการณ์ ความรัก ความสัมพันธ์ดีขึ้นเมื่อสื่อสารตรงไปตรงมา สุขภาพ คอ ไทรอยด์เสียง แพ้การเก็บคำพูด ตำแหน่งที่ 6 จักระอาชญา The Third Eye ญาณไพ่ที่ได้คือ ไพ่จักระที่ 3 The Solar Flame พลังงานจักระ ญาณของคุณปีนี้แรงและคมมาก มีไฟแห่งความคิด ความเชื่อมั่น และแรงบันดาลใจ พยากรณ์ งานเหมาะกับผู้นำทางความคิด ชีวิต การตัดสินใจเร็วและแม่น ระวัง ใช้พลังสมองมากเกินไปจนล้า สุขภาพ ไมเกรน ปวดตา จากการคิดไม่หยุด ตำแหน่งที่ 7 จักระสหัสราระ The Crown ภารกิจวิญญาณ ไพ่ที่ได้คือ ไพ่จักระที่ 2 The Sacral พลังงานจักระ ภารกิจวิญญาณของคุณคือ นำความสุข ความเมตตา และพลังชีวิตลงมาสู่โลก จิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องแคร่ง แต่คือการมีชีวิตอย่างเบิกบาน พยากรณ์ งาน งานเยียวยา สร้างแรงบันดาลใจ งานที่ทำให้คนมีความสุข เงินมาจากการทำด้วยใจสนุก จิตวิญญาณ การหัวเราะ การสร้างสรรค์คือสมาธิของคุณ สรุปภาพรวมคนเกิดวันพุธกลางวัน ปี 2569 คำสำคัญของปี ปัญญา การสื่อสาร การเยียวยาหัวใจ สมดุลฟ้าดิน ชีวิต เปลี่ยนระดับความคิด งาน เด่นด้านพูด สอน ถ่ายทอด เงินมาจากคุณค่าและความรู้ ความรัก สะท้อนใจ ถึงเยียวยา สุขภาพ สมอง คอ หัวใจ ต้องดูแลเป็นพิเศษ คำแนะนำฝึกจิต แก้ดวง แก้พลังงาน เหมาะพูดปิดคลิป สมาธิ ฟ้า ใจ เสียง วันละ 9 นาที วางมือที่หัวใจ หายใจเข้านึกถึงแสงจากฟ้าลงสู่หัว หายใจออก ส่งแสงผ่านลำคอออกมาเป็นเสียงเบาๆ คำยืนยันพลัง ฉันเป็นสื่อแห่งปัญญา ฉันสื่อสารจากหัวใจ และจักรวาลไหลผ่านฉันอย่างสมดุล สรุปปิดท้าย การสุ่มจับไพ่จักระ ความหมายจักระ คำพยากรณ์พร้อมคำแนะนำ พยากรณ์ไพ่จักระสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ปี 2569 1. จักระมูลฐาน The Root ฐานชีวิต ไพ่ที่ได้คือ ไพ่จักระที่ 7 The Crown ความหมาย ฐานชีวิตคุณปีนี้ไม่ได้ยึดโยงกับวัตถุ แต่เชื่อมตรงกับพลังจักรวาลและการตื่นรู้ พยากรณ์ ความมั่นคงของคุณจะมาจากการเชื่อมโยงกับธรรมะและพลังจักรวาล ไม่ใช่เพียงตระทรัพย์สิน คำแนะนำ ฝึก grounding ควบคู่กับการภาวนา เพื่อเชื่อมรากฐานกับพลังสูงสุด 2. จักระสวาทิฐาน Sacral อารมณ์ พลังชีวิต ไพ่ที่ได้คือ ไพ่จักระที่ 6 The Vision ความหมาย ความสุขและความสัมพันธ์ของคุณถูกขับเคลื่อนด้วยวิสัยทัศน์และสัญชาตญาณ พยากรณ์ ความสัมพันธ์จะเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ และการมองเห็นเส้นทางชีวิตร่วมกัน คำแนะนำ ใช้ความสัมพันธ์เป็นการเปิดตาที่ 3 ฝึกการมองเห็นความจริงและความสุขที่แท้จริง 3. จักระมณีปุระ Solar Plexus พลังใจ ตัวตน ไพ่ที่ได้คือ ไพ่จักระที่ 1 The Root พลังงานจักระ พลังงานการงานและความมั่นใจของคุณต้องการความมั่นคงและการดูแลรากฐาน พยากรณ์ งานและเป้าหมายจะสำเร็จได้ เมื่อคุณสร้างฐานที่มั่นคงทั้งร่างกายและจิตใจ คำแนะนำ ดูแลสุขภาพกาย และฝึกสมาธิที่เน้นการเชื่อมกับโลก เช่น การเดินจงกรม 4. จักระอนาหตะ The Heart หัวใจ ไพ่ที่ได้คือ ไพ่จักระที่ 4 The Heart Mirror พลังงานจักระ หัวใจของคุณทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนความจริง คุณจะเห็นบทเรียนชีวิตผ่านคนใกล้ตัว พยากรณ์ ความสัมพันธ์สะท้อนแผลใจเพื่อการเยียวยา งานทำงานกับผู้คนจะเติบโตมาก บทเรียนให้อภัยคือการปลดปล่อยพลัง สุขภาพ หัวใจ ความดัน ความเครียดสะสม จากอารมณ์ที่ยังไม่คลี่คลาย ตำแหน่งที่ 5 จักระวิสุทธิ The Throat การสื่อสาร ไพ่ที่ได้คือ ไพ่จักระที่ 5 The Voice พลังงานจักระ เสียงของคุณคือพลัง ปีนี้คุณเกิดมาเพื่อพูด ถ่ายทอด สอน และเชื่อมผู้คน พยากรณ์ งาน เด่นมากด้านพูด เขียน สอน คอนเทนต์ เงิน รายได้จากการใช้เสียง ความรู้ ประสบการณ์ ความรัก ความสัมพันธ์ดีขึ้นเมื่อสื่อสารตรงไปตรงมา สุขภาพ คอ ไทรอยด์เสียง แพ้การเก็บคำพูด ตำแหน่งที่ 6 จักระอาชญา The Third Eye ญาณไพ่ที่ได้คือ ไพ่จักระที่ 3 The Solar Flame พลังงานจักระ ญาณของคุณปีนี้แรงและคมมาก มีไฟแห่งความคิด ความเชื่อมั่น และแรงบันดาลใจ พยากรณ์ งานเหมาะกับผู้นำทางความคิด ชีวิต การตัดสินใจเร็วและแม่น ระวัง ใช้พลังสมองมากเกินไปจนล้า สุขภาพ
ชีวิตเรานะคะมันอยู่ภายใต้จิต การที่เราจะพัฒนาจิตได้ค่ะต้องอาศัยการฝึกฝน และบางครั้งเราฝึกฝนด้วยตัวเราเองนะคะมันก็ค่อนข้างยากเราก็ต้องอาศัยเครื่องมือ สำหรับคู่มือศาสตร์ไพ่จักระถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งในการพัฒนาจิตวิญญาณฝึกจิตวิญญาณนะคะเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับจักระนะคะ ทั้งหมด7ตำแหน่งนะคะเป็นศาสตร์สากลที่สอนกันนะคะแล้วก็เป็นศาสตร์ดั้งเดิมจากประเทศอินเดียนะคะมีมาอันยาวนานมากกว่า 2,000 ปีพอๆกับนะคะพระพุทธศาสนาศาสตร์จักระดั้งเดิมเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของนะคะ ด้านจิตวิญญาณนะคะเรื่องของศาสนาเช่นเดียวกันนะคะแต่สำหรับในยุคนี้ค่ะจักระจะไม่เกี่ยวแค่เรื่องนะคะศาสนาจิตวิญญาณหรือความเชื่ออย่างเดียวค่ะเพราะยุคนี้นะคะ ในส่วนของยุโรปตะวันตกได้นำศาสตร์จักระศูนย์พลังงานไปพัฒนาในเชิงนะคะสรีระนะคะในเรื่องของวิทยาศาสตร์การวิจัยนั่นเองมีผลการวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะในเรื่องของศูนย์พลังงานที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ค่ะนะคะซึ่งนะคะจากนะคะการวิวัฒนาการเกี่ยวกับพลังงานในตัวมนุษย์ในรูปของจักระนะคะที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจร่างกายนะคะณตอนนี้จักระนะคะก็ถูกสอนในรูปของสมาธิค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะกลุ่มนัก วิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะคะหรือผู้เชี่ยวชาญสมัยใหม่เอามาเผยแพร่เองเลยด็อกเตอร์ที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆคือด็อกเตอร์บูธด็อกเตอร์โจนิสแพซาก็มีกระบวนการของจักระเอามาสอนในการทำสมาธิสร้างผลลัพธ์ในทางโลกความสำเร็จค่ะ ฉะนั้นศาสตร์จักระไม่ใช่แค่ความเชื่อหรือนะคะสิ่งที่ไม่มีสาระแต่มันมีการวิจัยสร้างการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เราได้จริงนะคะสำหรับศาสตร์ไพ่จักระ เป็นเครื่องมือนะคะที่พัฒนามาจากจักระนะคะมีวัตถุประสงค์คือนำมาเป็นเครื่องมือในการเดินจิตนำจิตเราค่ะศาสตร์ไพ่จักระนะคะเป็นศาสตร์ที่มาจากยุโรปตะวันตกเช่นเดียวกันเป็นศาสตร์บูรณาการ ด้วยนะคะสี่ ศาสตร์ด้วยกันนะคะสี่ศาสตร์บูรณาการมาเป็นศาสตร์ไพ่จักระคือ ศาสตร์แรกเลยคือศาสตร์จักระศาสตร์ที่2ก็คือด้านจิตวิญญาณเอาจักระมาเดินจิตวิญญาณ นะคะนอกจากการบำบัดรักษาแล้วยังทำให้เราตื่นรู้ปลดล็อกชีวิตเรานะปัญหาชีวิตและไปจนถึงขั้นระดับสูงของจิตวิญญาณนะคะ นั่นคือข้อที่2 3เลยคือศาสตร์ไพ่จักระเนื่องจากมันมีคำว่าไพ่และถูก นะคะบูรณาการมาจากศาสตร์ไพ่ดั้งเดิมคือศาสตร์ไพ่ทาโร่หรือยิปซีด้วยฉะนั้นมันก็จะเป็นศาสตร์หนึ่งที่ช่วย นะคะปลดล็อกด้านนะคะของดวงชะตาด้วยนะคะหรือปัญหาชีวิตเราในทางโลกด้วยนะคะฉะนั้นมันจะเป็นเครื่องมือหนึ่งช่วยให้คำแนะนำปรึกษาชีวิตเราในหลักโหราศาสตร์นะคะก็คือหลักของไพ่ทาโร่เพื่อเสริมดวงชะตาแก้ไขจุดอ่อนและเสริมจุดแข็งนำไปสู่ความเข้าใจแก่นแท้ของชีวิตค่ะนี่คือการบูรณาการของศาสตร์ไพ่จักระนอกจากนี้ค่ะ ข้อที่4เลยศาสตร์ไพ่จักระเป็นเครื่องมือให้เราเข้าใจตนเองและลงมือปฏิบัติข้อที่4เป็นศาสตร์แห่งการปฏิบัติค่ะ ทุกความสำเร็จเราไม่ว่าจะทางโลกทางจิตวิญญาณค่ะถ้าขาดการ action การลงมือปฏิบัติความสำเร็จทางโลกก็ไม่เกิด ความสำเร็จในทางธรรมด้านจิตวิญญาณก็ไม่เกิดฉะนั้นค่ะ นะคะทุกสิ่งอยู่ภายใต้การลงมือทำนะศาสตร์ไพ่ยิปซีก็มุ่งเน้นให้เราค่ะอาศัยไพ่จักระ เป็นกระจกสะท้อนเพื่อฝึกฝนนะตัวตนนะเพื่อสัมผัสพลังงานแท้จริงของเราโดยอาศัยไพ่ในการจับสัมผัส นะคะการจับสัมผัสนี่แหละคือการเดินจิตคือการฝึกสติฝึกความรู้สึกตัวนะคะการรู้เนื้อรู้ตัวจากการสัมผัสแล้วก็ฝึกการตีความไพ่การตีความไพ่ก็คือการอ่านจากความรู้สึกภายในหรืออ่านจากจิตวิญญาณเราที่เราเรียกว่าธาตุรู้ อ่านดูสังเกตนะการอ่านในที่นี้คืออ่านจากข้างใน นะคะอ่านจากธาตุรู้หรือผู้รู้ค่ะนะคะฉะนั้นศาสตร์ไพ่จักระ จึงเป็นการบูรณาการ4ศาสตร์ค่ะ เนื้อหาที่อาจารย์เอามารีวิวปิดท้ายนะคะเป็นการรีวิวหนังสือซึ่งเป็นหนังสือไพ่จักระนะคะที่ตอนนี้มีขายอยู่ในร้านค้าออนไลน์โดยทั่วไปนะคะในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ค่ะก็จะนะคะเขียนขึ้นมาเพื่อใครบ้างเป็นเครื่องมือหนึ่งเลยเพื่อพัฒนาตนเองเพื่อฟื้นฟูชีวิตและความสัมพันธ์ เพื่อเยียวยาความรู้สึกที่ซ่อนเร้นและเพื่อค้นหาและให้คำตอบ ความมุ่งหมายหรือความหมายชีวิตการงานการเงินชีวิตคู่ความสัมพันธ์เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนะมนุษย์เราค่ะในทางโลกเนี่ยนะคะจะมีความหมายในชีวิตมีเป้าหมายไม่ต่างกันค่ะ มนุษย์ส่วนใหญ่ก็ต้องการความสำเร็จในทางโลกก็มีไม่กี่เรื่องค่ะ งานเงินความรักคู่ครองค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแบบนี้ค่ะนั่นคือเรื่องของโลกค่ะแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าโลกคือจิตวิญญาณตัวตนระดับสูงค่ะศาสตร์นี้จะให้คำตอบทั้งทางโลกและด้านจิตวิญญาณค่ะ ฉะนั้นจะเป็นเครื่อง มือในการให้ความหมายชีวิตเราและสุดท้ายเลย นะถ้าเรายังต้องทำมาหากินยังต้องเลี้ยงดูครอบครัวยังต้อง นะมีเงินใช้นะยังต้องใช้เงินอยู่ ศาสตร์นี้ก็จะเป็นเครื่องมือสร้างอาชีพให้เราเช่นเป็นนักบำบัดจิตใจคนเป็นครูเป็นโค้ชเป็นอาจารย์หรือเป็นนักพยากรณ์อ่านดวงชะตาอาศัยศาสตร์ไพ่จักระค่ะนี่คือศาสตร์ไพ่นะคะที่นะคะเหมาะกับบุคคลที่กำลังมองกำลังค้นหาตัวเองนะคะในชีวิตค่ะ ฉะนั้นไพ่จักระคือเครื่องมือแบบง่ายๆค่ะมีแค่ไพ่7ใบเองจะนำพาเราค่ะทุกคนกลับไปอยู่ในโลกของความจริงเดิมแท้ โลกความจริงเดิมแท้ นะคะมีอยู่กับพวกเราทุกคนค่ะมันไม่เสื่อมไปไหนเลยนะคะมันมีอยู่ของมันนะคะถาวรค่ะแต่โลกสมมุติพวกนี้เสื่อมได้ค่ะ พวกเราอยู่ในโลกสมมุติค่ะซึ่งนะคะมันอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงไปมาเสื่อมสลายตามกาลเวลาของมันค่ะแต่โลกเดิมแท้คือโลกภายในเราจิตวิญญาณเราค่ะมันไม่ดับมันเดินต่อค่ะฉะนั้นไพ่จักระเป็นตัวปลดล็อกนำพาให้เราเข้าสู่สิ่งเดิมแท้ นะคะเพื่อให้เราค่ะเห็นนะคะจักรวาลในตัวเราเองค่ะและนอกจากเห็นแล้วค่ะตื่นแล้วเข้าใจธรรมชาติแล้วยังเป็นแสงสว่างส่งต่อให้กับผู้คนด้วยนะคะนี่คือเนื้อหานะคะความหมายของไพ่และเหมาะกับบุคคลใดนะคะสำหรับศาสตร์ไพ่นะคะใครสนใจใครชอบศาสตร์ไพ่ก็สามารถที่จะนะคะ เรียนรู้เพราะอาจารย์จะมีเอามาสอนฟรีด้วยนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะจะทำคลิปนะคะเอามาแบ่งปันฟรีนะคะในหนังสือเล่มนี้ค่ะนะคะส่วนใครอยากที่จะมีไพ่เป็นของตัวเองนะคะและก็ อยากจะมีหนังสือคู่มือเล่มนี้เร็วๆนี้ค่ะจะมีขายในร้านค้าออนไลน์ส่วนใครอยากติดต่อซื้อตรงกับอาจารย์ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ